โดยแล้วครับ หลุดไปแล้วครับ ใส่หัวกันครับ ดูทีวีครับ โอเคไหมครับ พอได้นะตัวนี้นะครับ โอเคเลยพี่โต้อีกแล้วครับผลงานชัดเจนครับ Bell Yutya อีกแล้วครับ ผลงานตีจิบ ครับผม จัดไปอีกหนึ่งดอกครับผมวันนี้มันมากนะครับกับการตีจิบ จัดไป